มาแล้วครับเกมนี้มา ขอตึงๆขอตึงๆ ของเราลุย ไอ้หนึ่งมีสองไอ้สองมีสี่ เกมนี้ตึงนะเกมนี้ต้องลุยแล้ว พี่จะเฉิดฉายแล้วน้องพี่ ไปลุยซ้ายขวาไปนู่น พี่ขอเฉิดฉายก่อนเพื่อนละ พี่หยองลุย เปิดหัวโอ้เรียบร้อยดาวหนึ่งสวย รีบทำด่วนดีด่วนจีมานิจา ตามพี่มาน้อง เปิด อาจเพื่อนเพิ่มตัวรอบก่อน โอ้โหไม่เข้าหัวเลยวะ โอ้โหไม่ดาวโอ้โห พี่โดนหลังโดนหลังอีก ดาวสองสวยงาม สวย ลบมา1,000มาต่อเกมสอง ปืนไหนดี วันนี้กว่า MP5 ขายไม่ได้เลยคือเห็ด มาลุยต่อ เรา ช่วยกันช่วยกัน โชว์สเต็ปโชว์สเต็ป ไป ลูกระเบิดโอ้โห ป่า โอ้ยบอยมีโอ้โหเกือบ เฮ้ย กลัวโดนหัวมาเลย กุยเพื่อนดาว อยู่ไหนวะเนี่ย โอ้หลอนหลอนหลอนไปหมดละ เอาซะหลอนเลย โอ้โห มันมาตอนไหนวะเนี่ย โอ้ ซ้ำเลย
ขอโทษ
กับเพื่อนๆวัน สวย สวยเพื่อนโอ้โห นี่มันเอาไปสามเลย เกินไป เดี๋ยวเกมนี้ต้องจัดขึ้น มา ปืนอะไรดีนะ ยูซี่ก็ เกาะขายไม่ได้เห็ด ไปลุยเราต่อแล้ว เกมนี้สูสีครับสูสี สูสีครับคุณดู คุณดูมาดูว่าผมจะชนะเท่าไหร่ มาเลยสูสี ไปลุยเรา ไปไหม โอ้โห อ้าวเพื่อนไปแล้วไม่ทันเพื่อนละ ไปเพื่อนนำหน้าไป ตามสมทบมา มาลุย อุ้ยไม่ดาวโอ้โห ยิงขนาดนี้ไม่ดาวสวยเพื่อนสวย ต้องเป็นทีมเวิร์กไปลุย เท้าขึ้นเท้าขึ้นเพื่อน อุ้ยไอ้บอลไม่มีเลยเหรอ อุ้ยเอานิ้วล็อกนิ้วล็อก เกือบละ โอ้โห โดนยิง สวยสวยเพื่อนสวยสวยโอ้โห
ขอบคุณนะ
กลับมาจะสแลปปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บโอ้โหไม่ได้ เอามันเพื่อนเอามันเจ็บแล้วเจ็บแล้วสวยสวย สวยงามสวยงาม เอาเกมนี้ผมจะรอดไหมคนดู ให้เพื่อนเหมือนอยู่บนหัวนะ ตึกตักตึกตักเนี่ย กระตุกกระตักเนี่ย อุ้ยใครวะ โอ้โหดาวคู่ดาวคู่ โอ้โห
ช่วยด้วย
เพื่อนช่วยทันไหมเนี่ย ไม่น่าทันแล้ว เอาเพื่อนสู้เขาเพื่อนสู้เขา โอ้โห เอาได้คิวอยู่
พบศัตรูแล้ว
จัดไปสู้เพื่อนสวย เอามันเพื่อนเอามัน รับฝั่งนี้ สวยโอ้โห สวย เปิดหัวโอ้โห คนนี้ โอ้โหคนนี้ต้องเข้าสังกัดแล้ว สังกัด FF เป็นอะ อย่างนี้ผ่านได้อย่างนี้สแนปยิงหัวเนี่ย
ของอยู่นี่
อะไรมีไฟดีกว่า เกาะขายไม่ได้หมวกไอวอลเห็ด
ขอบคุณนะ
เต็มระบบฮะเกมนี้นะ ตามมา2-1นะคนดู มาลุ้นมาลุ้น เกมตึงนะเนี่ยสูสีสูสี สวยเพื่อนกองไฟด้วยแก้ว ไปลุยทุกคน มา ขอน้ำหน้าแล้วกัน มาดิ ขอเด้งเทือกหน่อยไหม ขอหน่อยเกมนี้ อุ้ยเท้าขึ้นนะ ผมจะแนบไปดีกว่า อุ้ยเพื่อนดาวไปหนึ่งแล้ว อยู่ไหนวะเนี่ย วิ เรายืนอะไรอยู่ตรงนี้ก็โดนไปดี มาดิ ใจเย็นเพื่อนเย็นโอ้ยอย่าเพิ่งดาวนะ มันเหลืออีก3เนี่ย บนบ้านได้เลย อุ้ยอุ้ยจะดาวจะดาว อุ้ยโดนไป105แล้ว มันโดนไป105แล้วคนดู ผมว่าจะมาฝั่งนี้เลยมาแล้วมาแล้ว เอาดาวดาวหนึ่ง รู้เหลี่ยมรู้เชิงมาอีก ดาวสองเพื่อนดาวสอง เอาให้หมดเอาให้หมด สวยโอ้โหเกมนี้มาดีมาดี ไอ้เกมหนึ่งเกมหนึ่ง ต้องรีบปิดจ็อบแล้วเนี่ย เกมนี้เรามีเปอร์เซ็นต์ที่ชนะแบบ 99.9% แล้วนะ จัดของเต็มระบบมาดิ
ขอบคุณนะ
MP5 เวล2มาดิ คนดูมาดูเกมนี้ลุ้นเกมตัดสินนะ ออกซ้ายดีกว่า มันชอบมามันไป ไม่มาวะมุมไหนวะเนี่ย ไปนู่นมาแล้ว มันมีตัวอยู่ข้างล่างนะ เดี๋ยวผมเล่นมุมนี้ก่อน มันมาแล้วมันมาแล้วฝั่งนี้แล้ว โดดมาต้องมาดักมันฝั่งนี้ ไม่มีดัก ดาวสวยสวยสวยแต่จังหวะนี้ก็เข้าแล้ว มาดิ
เยี่ยมเลย
อุ้ยเพื่อนดาวอะสไนอยู่ตรงไหนวะเนี่ย
ขอบคุณนะ
เอาเพื่อนเอามันเพื่อนเอามันคืนเพื่อน เฮ้ย
ไปตรงนั้น
เราเหลือ4เต็มสควอตโอ้โหเพื่อนดาว มาดิ
ช่วยด้วย
ไหวไหมเนี่ยเกมนี้ผม จะแบกไหมเนี่ยเพื่อนแบก
คิวคูลดาวอยู่
อุ้ยตัวไกลยิงโอ้โหผมโดน โอ้โห เอามันเพื่อนเอามัน เจ็บเรียบร้อย เอามันให้หมด โอ้โหสวย สุดยอดเพื่อนคนตึง ตึงเกินตึงเกินเพื่อน มา32ดาว แก้ว อันดับ1 7คิวสุดยอด